สวัสดีครับ ผมร้านพรทวีบุรีรัมย์เทรคเตอร์ครับ วันนี้มารีวิวรถไถ ที่เตรียมจะส่งลูกค้าครับ ลูกค้าสั่งปรับสภาพครับ ปรับสภาพใหม่ทั้งคันครับ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ครับ ตัวนี้ปรับสภาพใหม่ทั้งคันเลยครับ ตัวนี้ ยางสี่เส้นเปลี่ยนใหม่ไหมครับ ตัวนี้รอลูกค้ามารับครับ ของเหลวถ่ายหมดเรียบร้อยครับ สีเป็นสี ทู เค ครับ เลี่ยมครับ ยางดอกลึกๆครับ ตัวนี้อ่าสภาพปรับสภาพแบบนี้ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ ตัวนี้ ถ้าลูกค้าสนใจ ครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรี สองร้อย กิโลแรกครับ ถ้าชอบแบบนี้ลูกค้าสั่งมาเลยครับ จัดทรงสวยๆให้เลยครับ ตัวนี้ วันนี้ มานำเสนอให้ดูครับ อ่า ตัวนี้เป็นสภาพเดิมๆครับ เก่าเจ็บครับ สามสี่ ดี ไอ ศูนย์แปด ครับ ตัวนี้ส่งอำเภอกุดลังครับ ตัวนี้เราไม่ได้ปรับสภาพครับ ตัวนี้เป็นรถสวยๆเลยครับ สวยๆเดิมๆครับ ลูกค้า ไม่ให้ปรับสภาพคันนี้ สู้ราคาไม่ไหวครับ เลยเอาแบบเดิมๆเลย เอารถสวยๆให้ดูเลยครับ ตัวนี้ขายราคา สองแสนสองหมื่น บาทครับ ตัวนี้ สองแสนสองหมื่น บาท รถสวยๆครับ ไม่ สองพันสามร้อย ชั่วโมงครับ ไม่เคยแกะ ไม่เคยตัดท่อนครับคันนี้ ไม่เคยตัดท่อน อ่า รีวิวให้ดูครับ เอาแบบเดิมๆ สนใจติดต่อสอบถามได้ อ่า ศูนย์เก้าสาม สามหกเก้า สามหกสามเก้า ครับ สอบถามได้ครับ ถ้าชอบแบบปรับสภาพหรือ อ่า สั่งมีรถ อ่า สวยๆเดิมๆไหม โทรมาเลยครับ สามหก สามสี่ สี่ห้า ครับ ตอนนี้ สี่เจ็ด สี ทางร้านเราเป็นสี ทู เค ทั้งคันเลยครับ สีรถยนต์เลย ไฟหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยครับถ้าถ้าจัดทรงใหม่ครับ สติ๊กเกอร์ศูนย์ครับ มีคำเตือนอะไรครบหมดครับ ตัวนี้เตรียมจัดส่งอำเภอจักราชครับ ในวันนี้ครับ บอกยางมันลึกๆเลยครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยครับที่ร้านเรา ถ้าว่าจัดทรงใหม่เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย ยางสี่เส้น ของเหลวเปลี่ยนทิ้ง ครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับ